ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนลนะคะ
มาส่งถึง
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ เรียกถูกเรียกผิด
เอาเครื่องนี้ถ่ายแล้วส่งให้
มาคืออะไร
ถ้าไปแต่งเครื่องนั้นเลยมั้ยคะ
สวัสดีครับเมื่อกี้ผมเห็นนายกัปตันวิ่งแบบสับจัด ผมเห็นนายกัปตันแบบวิ่งแบบสับจัดเลยอ่ะ
ตลอดเลย ตลอดเลย
ช่วยก่อนนะครับ
ปอนเลยมาเบิ่งแน่
หน้าต่าง
พี่เดพี่พี่พี่บ่าวถือกล้องหน่อยผมยกนี้
ไป
เยียนครับผม
สองอันนี่บอ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่รู้เลยมันหนักมากเลย ร้อนหนักมากเริ่มจับด้วย
หน้าต่างค่ะ เฮ้ย
โอเคช่วย
ตั้งตัวไม่ทันเลยมาไวเกินเนาะ
โอ้มาบ้านบ้านตั้งเพื่อนตั้งลุมเลย ยังลุมยังไม่มีเลย
ตาตารับเอาก่อน
อ๋ออยู่นี่เหรอ
พิงไว้พิงไว้ เขาใส่นั่นอยู่
อะไรอยู่เป็นสี่เหลี่ยม
โอเคก็แล้วโอเคเลยโอเคเลย
ตรงสี่เหลี่ยมเลย
หน้าต่าง
เรายังไม่รู้ที่มาที่ไปเลยอะไรเป็นยังไง
ไม่รู้เลยคุณแมว
พี่นาย
นอน
สวัสดีครับ
รบกวนหน่อย
ผมไม่ได้ใส่ไมค์เลย
ใช่ไม่ต้องใส่
พูดได้เอา
เดี๋ยวผมพูดแรงๆเนาะ
เออ
มันอาจจะเสียงมันอาจจะแตกหรือเปล่า
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรผมผมมันมีตัวตัดเสียงอยู่
ก็อ่าเดี๋ยวรอพี่เอกมาก่อน
บอกเลย
เดี๋ยวรอพี่เอกมา
เพราะว่า
เพลงเลย อีกทีช่วย
ตรงนี้มีร่มพอดี
มีมีมูลดด้วย
เหล็กดัดกลมเหรอ
มีมูลดด้วย
ชาวบ้านเดินมาดูเลย
อืม
ข้างหน้า
หน้าต่างจ้า
สวัสดีครับพ่อ
หน้าต่างบ้านยังเห็นยังปลูกอยู่ หน้าต่างมาก่อนแล้ว
อย่าบังกล้องกันนะ
ขนาดขนาดเจ้าเลย
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ มาเบิ่งตาสวัสดีค่ะ ตา
ชาวบ้านบอกว่าขนาดมันเจ้าขนาดมันเจ้า
เขานายกหน้าต่างมาแล้ว
ก็พอดีว่า
พูดว่าผมแกะแกะออกนะ ก็แกะแล้วแกะชนเลย
นะบ้าน
แกะได้บ้างชนชนชน
แบบใสนี่แบบขาวนี่
แบบเลื่อนเลื่อนเลื่อน
อืม
กระจกเลื่อน
บานเลื่อนบานเลื่อน
ใส่ผ้าม่านก็เห็น
อ่า
มือที่น้ำเฮียนก็เห็นว่าผ้าม่าน
ครับผม บานเลื่อน
เขาไปได้เฮียนจะเห็น อันนี้คักน่ะมันเห็น
คักบ่พ่อ
คักคัก
คัก
เออ
คักไร
โอ้ยจะไปซื้อพิษจังวะ
เอาเลยโอเค เห็นแล้วนะ
อ่ะสรุปคืออะไรมายังไง
โอเคนะก็ พอดีว่าคุณแมวเนาะนะครับ เราก็ผมไม่รู้ว่าท่านให้เอ่ยหรือเปล่า
เอ่ยแล้วแหละ
เอ่ยแล้ว
เออเอ่ยแล้ว
เอ่ยแล้วขอโทษขอไปที่เอ่ยชื่อ ว่าจะผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนามเนาะแต่ว่า เอฟ ซี น่าจะเดาถูกแล้วล่ะ
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เนี่ยคือคุณแมวเนาะท่านได้ส่งหน้าต่างมาให้นะครับ เพื่อติดตั้งบ้านหลังนี้ นะครับ แล้วพวกเอ่อในในเรื่องของอันอะไรนะเหล็กดัดเนาะอาจจะอาจจะอาจจะมาที่หลังหรือว่ายังไงอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าอันนี้คือมีมุ้งลวดเนาะ
โอ้
มีมุ้งลวดกันยุงมาให้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับ ก็เป็นหน้าต่างมาตรฐานที่เราเคยติดตั้งเนาะนะครับสองบานนะฮะอาจจะใส่ห้องห้องระบานหรือเปล่าไม่แน่ใจเราเราทำกี่ห้องอะ
สอง
สองห้องบ่ห้องระบานบ่
เออข้างหน้าข้างแหละ
ด้านข้างเนาะแล้วก็มีประตูเนาะประตูสองบานเนาะ
ประตูหน้าหลัง
ประตูหน้าหลัง
อืม
นะก็อนุโมทนาสาธุเนาะกับคุณแมวนะขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ครับผม
ครับผมคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนา
ไปหลังอื่น
แต่ก็หลายๆนะครับ หลายๆหลังแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ
แต่ว่าพิษบอกถือ ม้วนมาเถอะ
ครับผม
ที่ท่านส่งมาเนาะไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำเนยอะไรทุกอย่างเลย
หลายอย่าง
นะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับผมสาธุครับ
รวยแล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปอีกสาธุครับนะ
เราก็เก็บไว้ที่บ้านเนาะในบ้านเนาะ
เดี๋ยวหน้าต่างนี้เราให้ให้ให้ทางทางบ้านเพิ่นเก็บรักษาไว้ก่อน
เรายกเนาะเราเก็บ
เพราะว่าเราเรายังไม่ได้ติดตั้ง
ยกเลยไหม
ไปไป
ไปเลย
ยกไปเก็บเลยดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่ถึงขั้นตอนหน้าต่างเนาะ
เพราะว่าบ้านยังยังไม่มีเสาเลย
ยกไหวเปล่าต้องหาไหมพี่นาย
ถ้าหามได้ก็ดี
เสายังไม่ได้
แต่จะยกมาให้ไม่ได้ดิประเด็นต้องพี่แดง
ลงมาแล้ว
อะไรเหรอ
เดี๋ยวกล้อง
อะไร
คนบ้า
โอเคผมรบกวนหน่อยครับขอบคุณครับ
สองคนได้มันจะดี
ไปทางนี้ครับ
เหมือนอยู่เนาะ
ต้องตีออกให้เขานะตี
เดี๋ยวต้องมาเก็บขยะอีกทีเนาะเพราะว่าเป็นที่เขา
เออแล้วส่งมอบให้แม่เลยนะว่าของคุณแม่นะนี่ส่งมอบเลยเรียกเรียกคุณแม่โอ้โหมันชัดมากเลยนะปอน
แม่มาดู
ไม่รู้
แม่มาดูอะไรครับแม่กินข้าวพอดีเลย
โอ้โหแม่กินข้าวอยู่ไม่เป็นไร
มีคนนอนเหรอมีคนนอนเหรอมีคนนอนเหรอ รอไว้ตรงไหนดีเนี่ยหน้าต่างหน้าต่าง
ขอบคุณมากครับ
หน้าต่างไม่หน้าต่าง
หน้าต่าง
เอาหันหน้ามาให้แม่ดูเลยนะอ่าแม่ดูแม่น่ะสวยป่ะ
คุณแม่
โอ้
แม่กำลัง
กินเขาลงอยู่บ่บัดนี้
เออ
เขาส่งหน้าต่างมาให้แล้วเงื่อนมีหน้าต่าง แต่ว่าเสาท่านมีเสาท่านได้ตั้ง ดีใจบ่
เออที่เขาว่า
กำลังกินข้าวอยู่เอ้าบ่รบกวน
กลัวข้าวติดคอ
เดี๋ยวเราหาอะไรมามัดเอาไว้นะเดี๋ยวมันล้ม
เออ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้บ่ ตรงนี้บ่
เออตรงนั้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจับ
นั่นมีคนนอนนะ
ผมจับให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ไม่เล็กมีคนนอนป่ะน่ะ
เป็นตาหมูหมาแลนติบ่เอาเก็บไว้ในห้องดีๆเลยบ่ได้บ่
เอาไปไว้ตรงห้องข้างใน
นู่นไหมตรงนั้นน่ะ
เออนี่นี่ตรง
ตรงนั้น
เออเออ
ตรงระเบียงน่ะ
ไม่มีใคร
เออไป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 
ตรงนี้รู้สึกว่ามัน
ระวังม้าเลนได้ม้าบเลนบ่
เอาไว้เทิงเตียงในห้องนั้นได้บ่
มีคนนอน
เพิ่นเพิ่นนอน
นอนบ่
พ่อก็นอนอยู่
ตรงนั้นไหม
เออเนี่ยนี่มามา
หมูหมาเยอะนะเดี๋ยวมันวิ่งชนเดี๋ยวจะแตกยานหมาแล่นตามแตก
เดี๋ยวหาแนวมัดไว้
ครับผม
ไม่เกี่ยวบ้านหลั
ข่าวดีครับ เอฟ ซี
ข้าว
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะคุณแมวส่งหน้าต่างมาให้บานครอบครัวของน้องๆแล้วนะสองบานด้วยกัน แบบมีมุ้งลวดด้วยเนาะ
ไปเลยค่ะไปเลย
ส่วนเหล็กดัดอะไรยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเนาะนะครับ
ไปเลย
ขึ้นลายบ่ได้ยามันหัก
โอ้โหของดีมากเลยแต่ว่าแม่กินข้าวอยู่ก็ให้แม่กินข้าวให้
หาอะไรมัดไว้อีกทีนึง
อิ่มก่อนนะ
ให้คุณแม่กี่ทีอะไม่ดูเอา
อืม
ค่ะ
แม่ได้อะไรกินข้าวครับ
ได้แกงปลาค่ะ
อืม
หาเอง
หาเอง
ค่ะ
กินไปแม่ก็จะมีสมุน
เดี๋ยวให้คุณ
ก้าวก็เฮ็ดไปทั่วใส่กล่องของหลายก้าว
ไม่เล็กเคลียร์นะ
หาอะไรมัดไว้นะครับ
เนี่ยมันล้มนะ
กลัวกลัวล้ม
เนี่ยมันล้มนะ
แม่อิ่มพอดีเลย
หรือว่าให้ผมมัดเลย
แม่อิ่มข้าวเลย
เอาเชือกตรงนี้มัดเลย
มัดไว้เลยเดี๋ยว
โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มันไม่ล้มนะ
สวัสดีครับ
กูโอ้กูลมพัดนะพายุมาเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาเชือกก่อน
ใช่
เชือกอยู่ในเชือกโอ้เชือกจะมานี่ไงสายไฟ
พี่เนยผมขอไม้หน่อย
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันจะหล่นหาย
เหรอ
ใช่
ไม่มีเสียง
เดี๋ยวผมไปหาเชือกตรงนู้นให้นะ
นี่นี่มีนะตั้งได้
เชือก อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ผมรู้ว่ากัปตันจะไปลงคลิป
นี่ไงเขียวๆเนี่ย
ผมเจอแล้ว
เดี๋ยวผมหายแล้ว
อ่ามาดูมาดูมาดูมัดเชือกอยู่นี่
เอาให้
เดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะแบบกลัวมันล้มอ่ะนะ
โอเคนะผม เอฟ ซี นะก็ขอบคุณที่ที่ร่วมหน้าต่างนะก็ท่านเดิมท่านเดิมครับท่านเดิมนะครับผมก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับผม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ